สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปแรกนะครับของวันจันทร์อาทิตย์ที่ 24 นะครับผมก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้เช้านะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 1 กับ เลข 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 6 13 14 17 63 64 67 3ตัวผมให้ไปที่1 6 4 6 4 6 3แล้วก็14นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ในรอบบ่ายให้ไปที่เลข2กับ เลข5นะครับรูดไปที่ เลข5นะครับ50 54 59 20 24 29นะครับ3ตัวนะครับให้ไปที่2 5 9นะครับ59นะครับ54 20นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันจันทร์ที่24นะครับมีนาคม 2568 นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับวันนี้ก็มีลาวพัฒนานะครับผมลงให้แล้วนะครับท่านใดยังไม่รับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ